คำถามต่อไปครับ ให้อาหารปลาสวยงาม เอาอาหารปลาสวยงามให้กุ้งก้ามแดงกินได้ไหม คำตอบคือได้ครับ แต่ต้องเป็นอาหารปลาสวยงามชนิดจมนะครับ หรือถ้ามันไม่เป็นชนิดจม มันมีนะ อาหารปลาคาร์ฟอาหารปลาอะไรที่เป็นชนิดจมอ่ะมันจะจมถึงพื้นเพราะกุ้งก้ามแดงมันอยู่ที่พื้นน้ำอย่างเดียวนะครับ ต้องเป็นชนิดจมนะ แต่ถ้าเป็นชนิดลอยเนี่ย น้ำต้อง เตี้ยๆเขาเรียกอะไร ตื้นๆใช่ไหมน้ำต้องตื้นๆตื้นแบบที่กุ้งสามารถยืนขึ้นคีบอาหารผิวน้ำได้ แบบนั้นจะได้เหมือนกัน มันกินได้หมดเลย มันกินได้ลำมันก็กินได้นะครับ หรือแม้แต่พวกฟักทองอะไรพวกนี้มันกินได้เยอะนะครับ แต่หลักๆขอให้มันจมถึงพื้น แต่ถ้าไม่มีอาหารที่จมถึงพื้น เอาอาหารลอยให้มัน น้ำจะต้องตื้น ตื้นแบบที่กุ้งสามารถยืนขึ้นคีบอาหารได้ โอเคไหม ไปที่คำถามต่อไปครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากทุกท่านกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่มีกุ้งก้ามแดงจะขาย ผมรับซื้อกุ้งก้ามแดงครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย 087-666-1778 ขอบคุณครับ